สวัสดีพี่น้องชาวอินเฟสทุกท่าน
โอ้ยจะเที่ยงคืน
วันนี้เรามาพร้อมกับความมั่นใจอันเต็มเปี่ยม
เดี๋ยวเจอ
ผมยืนอยู่รายล้อมชายฉกรรจ์ทั้งสองคนพร้อมกับชุดอาร์มี่หนึ่งคนถือปืนพระเชงอีกตรงหนึ่งคนถือปืนปืนไหนวะเนี่ย
คิว บี แซด
ปืน คิว บี แซด นะครับ เราทั้งสามคนมีความมั่นใจในการที่จะฆ่าบอสคาลิโซที่แสนจะอัปลักษณ์ที่ skill skill แม่ง skill ยังไงอะ skill แบบเอาเปรียบพี่เหี้ยนะฮะ ซึ่ง
ตีโคตรไกลอ่ะ
มีคนไปโพสต์ในกลุ่มเกมบอกว่ากูอยู่ฝั่งธนมันยังตีมาถึงฝั่งธนกูเลย แต่วันนี้เรามาพร้อมกับความมั่นใจ ผมนาย THE AUN GAME Channel ในฐานะผู้ดำเนินรายการ เรา <laughs> เราเฮ้ย
นายเดือน
พกปืนอะไรมาก็ช่วยคุยเป็นเพื่อนหน่อยเหมือนผมบ้าอยู่คนเดียว เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องขอโต้แย้งถึงน้องคนหนึ่งที่มาเมนใต้คลิปพี่นะครับบอกว่าให้ตั้งกระสอบทรายแล้วขึ้นไปยืนบนกำแพงนะครับบอสน่าจะตีไม่ถึงนะครับ น้องครับน้องไปอยู่ในกลุ่มเกมครับผมมีคนมาโพสต์ว่าขนาดมันอยู่ฝั่งธนฝั่งธนคืออะไรฮะฝั่งธนกับฝั่งปทุมเนี่ยฝั่งธนน่ะอยู่คืออยู่บนเขาลูกนู้นน่ะลูกน้อง บนเขาลูกนู้นเดี๋ยวถ้าน้องถ้าน้องถ้าน้องดูไม่ชัดเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูน้องมันมีไอ้คนนึงอยู่บนเขาลูกนู้นน่ะเห็นไหมเออแล้วบอสมันก็อยู่แค่ในบ้านนะน้องมันแค่ยิงปืนหยอดใส่บอสบอสตีมันตายบนเขาน้องคิดดูดิ
ฝั่งคน โอ้ย เอาไป
แล้วพี่จะขึ้นไปอยู่บนกำแพงน้องคิดว่าพี่จะรอดเหรอน้อง
วิ่งจนลืมเก็บแม็ก
นะฮะขอบคุณมากนะครับที่มาเม้นบอกนะฮะแต่ว่า เม้นนี้คงคงไม่รอดนะฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะผมจะทำการซ่อมชุดเกราะก่อนนะเพราะว่า ชุดเกราะพังแล้วโอเค เฮ้ยอะไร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 
เปลี่ยนเปลี่ยนแม็กด้วยเฮ้ยใครใครปาระเบิดอ่ะ
หนู
โอ้แล้วไป
โอ้โห
นึกว่าพวก
เตรียมหมดเลยงี้
โอเคงั้นก็ประจำจุดกันแล้วกันนะฮะ
ตรงไหนวะเนี่ย
ออฟครับออฟจะไปอยู่จุดไหนครับออฟเงียบยิบ
หนีมันเยอะ
เงียบยิบ
โอเคออฟเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะเห็นจากคลิปที่แล้วออฟเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมาก
ผมไปอยู่หน้าหมู่บ้านที่เดิมแล้วกัน
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปอยู่จุดเดิมของผมแล้วกันครับดูซิว่า ใช้กำลังของกลุ่มของ The AUN GAME Channel อันมีเกียรติทั้งหกคนดูซิว่าเราจะเอาชนะมันได้หรือเปล่านี่เอาเกียรติและศักดิ์ศรีมาเดิมพันละลายน้ำทิ้งตรงนี้แหละแหมดาบ lightsaber นี่ช่างส่องแสงวิบวับเหมาะสำหรับการโล่มาครอบครองเหลือเกิน ครับเดี๋ยว
ตอนนี้ทุกคนประจำที่กันหรือยัง
ประจำที่ปั๊บทีครับผมยังเดินไปไม่ถึงครับผมไม่อยากวิ่งผมกลัวผมตาย
เดี๋ยวบอสอยู่ไหน บอสอยู่ไหนเนี่ย
วอต
บอสอยู่นี่ครับบอสอยู่นี่
วอตยังอยู่จุดเดิมเลยเฮ้ยใครเอาหน้ากากเจสันสีดำมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
อากาศ
หน้ากากสีสันสีดำ
สีดำ
มันไม่ใช่
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พี่คิวอยู่ตรงนั้นออฟอยู่ตรงนี้คุณหนุ่มอยู่ตรงนี้แล้วพลอยอยู่ไหนวะ อ๋อพลอยอยู่
พลอยอยู่นี่แล้วเอ้าพลอยโดนคนแรกเลยอ้าพลอยเออ
พลอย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 เรียบร้อยเออ
หลุดด้วย
น้องพลอยตาย โอ้พลอยอยู่ใกล้เกินไป
ที่ปาร์ตี้กัน อะไรอ่ะ
เชื้อเลยอ่ะ ผมติดเชื้อบังเกอร์เนี่ย
เมื่อกี้ออฟอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอออฟขยับไปโดนหัวตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไร อ่ะ
อยู่ดิ เดี๋ยวรอน้องพลอยมาก่อน
ผมเจ็บคออ๋อออฟเจ็บคอนะฮะโอ้กิน
ออฟเจ็บคอ
เอ่ออะไรวะเซฟติลอะไร
สเต็ปซิล
สเต็ปซิล
สเต็ปซิลอะไรล่ะ
สเต็ปซิล
เต็มเต็ม
สเต็ปซิลน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยฮะอมแล้วชุ่มคอ
เต็ม
โอ้โหนี่เราเล่นมุกอะไรของเราเนี่ย
แล้วนี่ใครมาหมอบอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย
เอาละพร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวเราสี่คนก่อนก็ได้
นี่ใครอ่ะ รอน้องพลอยก่อนรอน้องพลอยก่อน
โอเคอ่ะเราพอก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปก่อน
กองกำลังอ๋อนั่นแล้วใครมาอีกอ่ะ
ไหนเนี่ย
มีคนมา
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
มีคนมาอีกสองคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเกียนนะทำคลิปอยู่
ลอยมา
ดูครับ
ลอยมา
นั่น
ดูความกลัวของคนที่ชื่อว่าหนุ่มครับหนุ่ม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 เขาตั้งบังเกอร์เพื่อขังตัวเองไว้ในบังเกอร์ครับ
นั่นใครอ่ะ เนี่ยเนี่ยมี
อ๋อตัวเธอตัว
โอเคถ้ามาพร้อมแล้วก็ประจำจุดนะครับผม
ประจำจุดครับประจำจุดน้องพลอยนี่ไม่ต้องเข้าไปใกล้ตรงนั้น
โอ้ยแล้วพอไม่เข้ามันก็มีแต่ อะไรที่ไม่
คือคือตรงไหนก็ได้อ่ะที่มันยิงได้อ่ะยิงถึงอ่ะ
อ่ะไปเสร็จ
ไปเสร็จพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมหรือยังขอเสียงหน่อย
พร้อมยัง น้องพลอยตรงไหนพร้อมตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
อยู่ในบ้าน
โอ้รอจน
เอาพลอยอยู่ในบ้านไม่ได้ในบ้านมันตีได้พลอย
แล้วเหรอ
อ๋ออ๋อพลอยอยู่ตรงนั้นอ๋อพลอยอยู่ตรงโรงนา
ลงนาพร้อมหรือยัง
เออเห็นได้ไงวะไหนทุกคน
นี่อยู่ไกลไกลไปหรือเปล่าวะนี่พร้อมแล้วก็
พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วผมจะเปิดงาน
สาดกัน หนึ่งสองสาม
เอาเลย
โอ้ยเกลียดไอ้สัตว์แม่งวะ อะไรอะไร ไป
เฮ้ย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 
ล่วง
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาเออ
โอ๊ย อะไรสัก
เราเหลือวีรบุรุษอยู่หนึ่งคนเขาจะสู้ได้ไหมเขาจะสู้ได้ไหม
เดี๋ยวผมลงเติมลงเติมลงเติม
เขาเขาจะเขาจะสู้ได้ไหมเขาจะสู้ได้ไหม โอ้เขายิงไปแล้วตอนนี้
ทุกคนลงเติมเรื่อยๆ
เร็วเข้าทุกคนเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ลงเติมลงเติม
เดี๋ยว เดี๋ยวมองไม่เห็นบอส
มึงไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวบอสมันจะรีเลือด
นุ่มลบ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 ลบลบเออ
ติดโล่ตัวเอง
<laughs> ขังตัวเองตายมัน
ผมก็บอกแล้วว่าตั้งโล่มาขังตัวเองชัดๆหนุ่มๆหนุ่มๆเขาตั้งบังเกอร์เพื่อขังตัวเองไว้ในบังเกอร์ครับอ่าครับท่านผู้ชมครับก็อย่ามาลองอีกนะฮะพวกเราขนาดตั้งกี่คนวะ
เนี่ยเนี่ยมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลองแล้วนะผมก็ยังเอาชีวิตไม่รอดนะฮะ
ไปต่อยมัน
ไป ไปเลย
เอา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 
อ๋อมันมันตีใครเฮ้ย
ใครโดน เออ
ไอ้สัตว์
โอ้ยังไม่ได้
โอเค
โอ
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
้ย แล้วใครมันวิ่งอ่ะ
แก้แค้นเจอไหนวะ
ไอ้บอสไอ้ไอ้บอสไอ้บ้าไอ้บอส ไอ้บอสไอ้บ้ายา
ไปแล้วครับหนึ่งครับโอ้โห send report ทันที
ยอย
ไอ้สัตว์
เออ